ช่วงกลางวันถ้าใครยังไม่เคยเดินตลาดพลูเนี่ยแนะนำให้มาลองนะคะ เพราะว่าอาจจะกินจนสติหลุดแบบมิ้งเลยก็ได้เพราะว่าของกินที่เนี่ยเขาเยอะจริงๆ และวันนี้มิ้งจะพาทุกคนไปตะลุยกินพร้อมๆกันแบบคนไม่รู้มาครั้งแรกของกินหรือพิกัดร้านของกินที่ฮิตๆตลาดพลูเนี่ยเขามีร้านไหนบ้างหนึ่งวันสามารถเก็บได้ทุกร้านเลยค่ะ
อืม ว่าเลย แบบ
เริ่มต้นที่สถานีตลาดพลูนะคะ เราจะมาเจอร้านกล้วยทอดร้านเจตุกร้านนี้นะคะไม่ได้กินนะคะ
รอด เกือบ
ทุกคนเพราะว่ามิ้งมาช้าไปนิดนึงแป้งบางๆทอดกับกล้วยกำลังกินบอกเลยว่าอร่อยมากเจ้านี้ร้านต่อมายอดฮิตเลยชาวต๊อกมารีวิวกันเยอะมากกระเพาะปลาน้ำข้นก็ต้องบอกนั่นแหละว่าเป็นกระเพาะปลาหนังหมูนะคะ
และ
จะเป็นกระเพาะปลาเตาถ่านโบราณ น้ำหนืดๆข้นๆเรียกว่าเป็นรสชาติที่หากินได้ยากแล้ว ใครมาตลาดพลูก็แนะนำให้มาลองร้านนี้เลยค่ะทั้งไก่ทั้งไข่ให้มาเต็มชิ้นเต็มคำ signature คือขันโคกใบนี้นี่แหละกินกับน้ำแข็งสดชื่นมากทุกคนเดินเลยสถานีมาจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแต่แนะนำให้มาก่อน
ค่ะ สิ กิน อ่ะ
สิบเอ็ดโมงนะคะมิงมาถึงเนี่ยร้านเขาขายดีอยู่แล้ว
เพราะ
หมดอดกินค่ะ เดินวนกลับมานะคะ จะอยู่หน้าสถานีเลย เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ นึ่งกันสดๆใหม่ๆแนะนำว่าให้ไปลองเลยเพราะว่าตัวไส้เนี่ยคุณป้าเขาผัดเองนะคะสีพาสเทลของแป้งเนี่ยได้จากธรรมชาติล้วนๆเลยนะ
แนะ และ
คุณป้าเขาผัดไส้มาอร่อยมากสูตรนี้จะเรียกว่าสูตรเจก็ได้ไม่มีหมูอร่อยใช้ได้เลยแป้งนุ่มมาก
สุ ค่ะ
เป็นอะไรที่อร่อยเกินคาดอยู่เหมือนกันนะคะ สาคูหนึบๆใช้ได้เลยมาต่อที่หน้าตลาดนะคะ
เดิน
ชื่อว่าร้านขนมไทยตลาดพลูเอางี้นะทุกคนเห็นแถวต้องรู้เลยว่าเป็นร้านไหนคิวยาวมากถึงขนาดต้องจับบัตรคิวเลยอะทางร้านเนี่ยทำสดใหม่ทุกวันนะคะ
คือ
ไม่ทันไรคือของก็หมดแล้วที่สำคัญนะของหมดไวมากนะคะ
แล้ว
ทุกคนมิงไปถึงช่วงประมาณบ่ายสามสี่โมงหมดแล้วอะและอีกร้านสุนีข้าวหมูแดงค่ะจานละหกสิบบาทเท่านั้นเองเนี่ยจะอยู่ติดริมทางรถไฟเลย
และ ร้าน
น้ำราดหมูแดงฉ่ำๆแบบนี้เหมือนที่กินข้าวขาหมูตลาดตอนเช้าอะไรประมาณนั้นข้าวไม่ได้นุ่มเกินไปนะคะ
ตัว
น่าจะเหมาะกับการกินน้ำราดเยอะๆแบบนี้นี่แหละแดงหมูกรอบเนี่ยให้มากำลังพอดีเลยค่ะรสชาติหวานนิดๆกินกับพริกดองน้ำส้มคือใช้ได้เลยค่ะ
หมู รส
และเพื่อใครยังไม่รู้นะคะ
ค่ะ
ที่เนี่ยเขามีศาลเจ้าพ่อพระเพลิงคลองแบบนี้เลยค่ะ
ติด
ใครมาตลาดพลูเขาแวะมาขอพรก็ได้นะ ทางฝั่งศาลเจ้าพ่อเนี่ยเขาก็จะมีของมาขายแบบนี้ค่ะชาวบ้านมาขายหน้าบ้านตัวเองเป็นข้าวเกรียบกรอบๆแบบนี้
ค่ะ
เรียกว่าข้าวเกรียบว่าวค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วนี้ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่อาจจะไม่ใช่
อันนี้
feel ก็ไปลองกันได้นะถ้าใครเคยกินขนมเบื้องยวนนะคะ
แต่ และ
เจ้านี้เป็นเจ้าโบราณเก่าแก่ของตลาดพลูเลยตอนนี้เขาจัดระเบียบมากขึ้นที่ร้านเขาก็เลยตั้งขายใต้สะพานค่ะจะย้ายร้านมาตั้งตรงนี้นะคะ
ตอน ถึง
แต่บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยอร่อยเหมือนเดิมจริง
ค่ะ
ๆ ของที่ตลาดพลูเยอะกว่านี้มิ้งเก็บไม่หมดจริงๆ หรือมีใครอยากแนะนำร้านไหนเป็นพิเศษมากไหมคะคอมเมนต์บอกมิ้งหน่อยนะมิ้งจะได้ไปซ้ำ
หนึ่ง คะ